คักแล้วคักแล้วใส่ส้มมะกอก ต้มปลาข่อใหญ่ครับพี่น้อง นี่ครับผม ต้มปลาช่อนใหญ่ปลาช่อนใหญ่ นี่ ต้มใส่มะกอกครับพี่น้อง ส่วนน้ำมันร้อน โอ้หาวแต่ว่า มันใหญ่กว่ามันใหญ่กว่าถ้วยพี่น้องพูดนะหาวแห้ง โอเคครับพี่น้อง เดี๋ยวทำการไอ้ชำแหละก่อน เดี๋ยวมากินด้วยกันครับผมแซ่บๆต้มปลาช่อนใหญ่ โอเคครับผม รอติดตามครับผม น้ำเดือดแล้วครับพี่น้องต้มปลาใส่มะกอกครับผม นี่มะกอกเด้อครับพี่น้องนี่ใส่แล้ว บักพริกบักไผ่ตะขอตะไคร้ใส่เบิดแล้วพี่น้องต้มแบบอีสานบ้านเฮาล่ะ บ่ได้ให้เบิ่งก็คือสิฮู้ว่าใส่หยังแน่พี่น้องแบบ อาหารอีสานบ้านเฮาล่ะต้มแบบลาวๆตะไคร้ ตำบักพริกหัวหอม ลงไปน้ำปลาแดกแค่นั้นแหละพี่น้อง นี่ครับผม ปลาข่อใหญ่แม่ไข่เด้อพี่น้องนี่ ต้มใส่มะกอกแซ่บๆครับ มาพี่น้อง ใส่ลงไปเลย อืม เดี๋ยวปิดฝาหม้อไว้ครับพี่น้อง รอปลาสุกครับผม เดี๋ยวปลาสุกมากินข้าวนำกันพี่น้อง ปาดพี่น้องเอ้ยกินแขนๆเลย ปาติโทปาติโท ใส่น้ำบ่หลายเลยครับพี่น้องนี่ เฉพาะหัวปลาก็เต็มหม้อแล้ว อืม สิได้เติมน้ำอีกจักหน่อยบ่จักบ่นี่ น้ำสิบกเบิดก่อนพี่น้อง รสดีพี่น้องรสดีใส่ลงไป เพิ่มความนัวครับพี่น้อง ต้มปลาช่อนใส่มะกอกน้ำก็สิแหล่ๆเนี่ยพี่น้องน้ำแหล่ๆจักหน่อยเนี่ย มะกอกซุมื้อก็จักสายพันธุ์อิหยังดอก บ่คือ โอ้ไข่ปลาแตกออกมาแล้วพี่น้องเอ้ย ผงนัวใส่ลงไปครับผม ขาดบ่ได้ครับผม ขาดผงนัวนี่ก็เบิดเท่านั้นแหละ จักสิว่าจังไดล่ะ ต้มใส่มะกอกกับน้ำแหล่ๆเด้พี่น้องต้มกินแขนน้ำบ่หลาย อ่า ให้หัวปลาเปื่อยจักหน่อยก่อนพี่น้องอีกจักสองนาทีครับผม สุกแล้วครับพี่น้องสุกแล้วครับผม น้ำปลาลงจักหน่อยนึง พอก่อนครับ ตามด้วยผักหอมชี ใส่หลายๆโลดพี่น้อง เดี๋ยวเขาก็ยุบลงไปเอง หอมชีผักขะแยงใส่ลงไป ผักพวกนี้เดี๋ยวเขายุบคราวเดียวเขาก็ยุบพี่น้อง ใส่ลงไปโลด หินแข็งๆพี่น้อง หอมๆผักขะแยงเลย นี่แหละอีสานบ้านเฮา กินง่ายอยู่ง่ายครับผมหากินหาอยากปลาธรรมชาติเด้อพี่น้องบ่แม่นปลาเลี้ยง ปลาใส่เบ็ดเอา เดี๋ยวซิมึงพี่น้องนี่แข็งๆเลย อือหือ คักแล้วคักแล้วใส่ส้มมะกอก สวัสดีครับพี่น้องมากินข้าวแลงนำกันครับผม โอ้มื้อนี้ได้ต้มปลาข่อใหญ่แม่ไข่เลยพี่น้อง ใส่บักกอก ปลาตัวนี้ถือเบ็ดได้พี่น้อง บ่ได้กินโดนละต้มปลาข่อ อือแซ่บไปอีกอย่างหนึ่งเด้อ นี่ข้าวห่อหนึ่งครับผม นี่ข้าวห่อละเจ็ดบาท บักกอกนี่ รสชาติเปลี่ยนเปลี่ยนอีกอย่างหนึ่ง อืม นี่พี่น้องแก้มแก้มปลาข่อ มื้อนี้ใส่น้ำบ่หลาย หาน้ำสดบ่มีบัดนี้ เนื้อแน่นปักเลยพี่น้องเอ้ย ขออนุญาตใส่มือครับผม อืม อืม อืมไข่พี่น้อง อืม อืม กินไข่อิ่มแล้ว อืม อืม เนื้อแน่นปักเลย แก้มปลาข่อ เนื้อหลายขนาดได้แก้มเนี่ย อืม กินแต่หัวก็อิ่มแล้วอืม เนื้อในหนังท้องเนี่ยโอ้ยครับ อืม เนื้อหลาย รสชาติดีซ้ำ อืม อืม ฮ้อน รสชาตินี่ แซ่บอีกอย่างหนึ่งนะพี่น้องต้มปลาข่อใส่หมากกอก รสชาติอีกอย่างหนึ่ง แซ่บ ใส่เบ็ดก็ ฝนตกมากก็พอได้กินอยู่พี่น้อง ปลามันขึ้นมา จะรอบนี่ถืกลักคักเลยรอบ ผมเลยยุติก่อน ยุติบทบาทก่อนรอบนี่ อืมพี่น้อง พุงปลาเนี่ยกินต้องระวังเด้อพี่น้องย่านเบ็ด อันเบ็ดถ้าเฮาเอาออกแล้วก็ย่านเบ็ดผู้อื่นขาดมานะ นี่ครับต้องระวังนี่เคี่ยวให้มันละเอียดนี่พุงปลาครับใส่ปลา อืม หัวเปื่อยดีอยู่ กินหัวกระอิ่มแล้วพี่น้อง ครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ บ่าวปูอีสานนะครับก็ สิลาพี่ลาน้องไปก่อนเนาะ คลิปนี้ก็เป็นคลิปเอ่อ เฮ็ดกับข้าวแลงให้พี่น้องได้เบิ่งกันเอิ้นพี่น้องมากินข้าวครับผมต้มปลาข่อบ่ได้ต้มดนแล้วก็เลย ต้มปลาข่อให้พี่น้องได้เบิ่งก่อนนะว่าซั่นปลาข่อมีอยู่ใส่เบ็ดมาไว้นะครับ ไปแล้วครับคลิปนี้จะได้กับฝากติดตามคลิปหน้าคลิปในเด้อพี่น้องเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้บ่าวปูอีสานครับครับผม ขอบคุณหลายๆที่เข้ามารับชมครับสุขๆมันๆเด้อพี่น้องสวัสดีครับผม